สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอิงกี้ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นของที่ได้มานะคะอันนี้ ก่อนอื่นเลย เป็นอันนี้ค่ะ อันแรกนะคะ เป็นเอาเป็นกระดาษฉีกได้ เนี่ยข้างในน่ารักมากเลย แล้วก็มีเมตตากรุณามุทิตาจิต เอ๊ะ เมตตากรุณาอะไรพวกนี้ค่ะ เดี๋ยวแอบดูก่อน ก็เป็นเมตตากรุณานั่นแหละแต่ เขาห่อมาเหมือนแบบห่อของขวัญเลยอะ เมตตากรุณามุทิตาแล้วก็อุเบกขานะคะ ก็จะเป็น4แบบ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ปึ๊บเดี๋ยวอีกอันหนึ่ง นี่ค่ะ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะคะ เรามาดูทีละเล่มเนาะ เล่มที่1เล่มเมตตาค่ะ ข้างในค่ะก็เป็นแบบนี้นะคะเป็นสมุดฉีกเหมือนกันเขาเขียนว่านะคะอะไรมันหนักก็วางลงเถิดสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมีเพียงเท่านี้ เหมือนเป็นแบบให้กำลังใจตัวเองนะคะ ต่อไปกรุณานะคะเป็นลายนี้เมตตาเป็นลาย ข้างหลังเป็นสีนี้ อันนี้ข้างหลังเป็นสีนี้นะคะ อันนี้นะคะก็เป็นสีเหมือนกันหมดเลยนั่นแหละเขาเรียกขันว่าโลกไม่ได้วุ่นวาย ใจเราต่างหากที่วุ่นวาย ต่อไปมุทิตา ข้างหลังเป็นแบบนี้ สิ่งอะไรอะไรมันหนักก็วางลงเถิดสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนมีเพียงเท่านี้ พวกนี้นะคะเป็นสมุดฉีกหมดเลย เดี๋ยวรีวิวสมุดฉีกก่อน อันนี้นะคะเป็นอุเบกขานะคะ เขาเขียนไว้ว่า แค่นี้อดทนไม่ได้หรือ ถ้าแค่นี้อดทนไม่ได้เราจะชนะกิเลสตัณหาได้อย่างไร ก็แบบไปคิดกันเองก็แล้วกันนะคะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เขาเป็นไอเนี้ย สมุดฉีก อีกเล่มหนึ่ง เป็นของปตทนะคะต้นกล้า เป็นสมุดฉีกเล่มใหญ่มากอู้เนี่ยข้างในให้ดูข้างใน เขาเขียนแค่นี้เองเขาเขียนว่า PTT Group ตรงนี้นะคะ ข้างล่างเขาเขียนว่าต้นกล้าแห่งความสุขที่ยั่งยืน ก็ภาษาอังกฤษ แล้วก็เล่มนี้ค่ะ เล่มนี้เป็นสมุดอุ้ยที่เขียนดูสิ Project Date Note แล้วก็มีชื่อ มีที่อยู่ มีโทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะคะ สวยมากเลยอะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะตาราง แล้วก็เขียนโน้ต ข้างหลังก็จะมี มันก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะคะ ทุกหน้าเลย อ๋อ หลังๆมันก็จะเป็น ตารางนะคะ ส่วนหน้าก็จะเป็นแบบนี้ หลังๆเป็นแบบนี้ โอเคค่ะ อันต่อไปเป็นอันนี้ค่ะ นี่นะคะ คนซื้อมาฝาก จากปลายเลยนะ ยังไม่แกะก็เลยจะ ยังไม่รีวิว เดี๋ยวจะมาบอกข้างหน้านะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนี่ธรรมศาสตร์ แถมปากกามาให้ด้วยนะคะ แกะดูเลยแล้วกันนะ อุ้ยสวยมากเลยค่ะ ข้างในเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ดูดิ สวยมาก แถมปากกามาให้ด้วยค่ะหนึ่งแท่ง นี่เป็นปากกาแบบหมุนนะคะ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เราจะมาลองเขียนกันนะคะ เขียนเนมนี้ดีกว่า เขียนเนมนะคะ เป็น ภาษาอังกฤษดีกว่าเนาะ เฮ้ยทำไมไม่ติดอ่ะ เฮ้ยปากกาหลอกปะเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยมา บอกอีก อ่ะ ปลายแม่ฮ่องสอนแกะค่ะ อ๋อ เป็นสมุดแบบนี้ เก็บก่อน รู้สึกปากกาไม่มีประโยชน์เลยอะ ให้มาก็เขียนไม่ติดอะ รู้สึกไม่มีประโยชน์เลยอะปากกาน่ะ เป็นปากกาน้ำเงินแหละ ไม่อยากคงไม่ใช้สีน้ำเงินหรอก เก็บไปก่อน โอเค เดี๋ยวขยะไปทิ้งเนาะ ก็หมดแล้วเลยค่ะสำหรับการรีวิวในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย